ออกกันปุ๊บ
สวัสดีครับ กราบสวัสดีงามครับวันนี้ป้าใจมาทำฟันครับวันนี้ครับ ป้าใจมาใส่ฟันปลอมนะครับวันนี้ครับกินอย่างก็บัสะดวกวันนี้ป้าใจมาทำฟันครับเราดูเราชมครับเนี่ย
ตั้งรักใหม่
กำลังหานอนล้อหมอครับตอนนี้
เออนั่น พอ ตั้งลุ่มถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ใช้มาได้ก็บ่จะใช้
มันเป็นอย่าง
มันเกี่ยว
มาเสริมสวยสักหน่อยครับป้าใจมาเสริมสวยสักหน่อยครับวันนี้
แล้วต้องร่วมต้องแซงหมอ
มันหลายหรอก
หนุ่มมาใส่หมด
นี่มันได้กี่หน่อมีสักที่
ใส่ไหนๆก็มาก็ใส่หมดกับป้า
อืม
เจ็บดีเด้อ
ต้องเจ้าคนเขาออกขวาง
ปั้นแล้ว
มัน
ไม่นะตั้งรักไหม
อืมตั้งรักเลย
ไม่ค่อยหัวเลย
ไม่ดิ้นนะอดเอาไหนละ
อืม
เรา
กี้มันใหม่มันสาบนอนยิ้มเป็นอย่างนั้นเนาะ
กินมัน
ชินแล้วตะกี้มันใหม่อยู่
กินมันสูงเกินเลย เพิ่งนี้มันออกกันเต็มปากหมด
ตะกี้สมัยเนาะรอใส่ไหมเนาะ
เออหัวได้ตั้งขา
นั่นอุดมันไง
อืม
อุดมันไง
พูดเนี่ยเราบล็อกเลยปิ้นบล็อกก็จะเอาปอก
เออ
เอาในปากหรือปากนอกอ่ะ
บอกมันไง
เอาได้จังดีละ
อ่า
เป็นทับเลยกันนะข้างบนอ่ะ
ป้าไปล่างปลาเหีย
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คตั้งลุงก่อน
ยังตั้งหนุ่มครับ
โอ้ยพบกันเป็นตัวมือข้างเดียว
มันต้องลง
ตั้งลุงมีที่เดียวก็
เออลองที่เดียว นี่มันกุ๊บกัน
แต่ยังใช้อยู่นักหรอกพัตเตอร์
ไงไม่ได้ตัวอย่าง
หน้าก็อ้วก
ต้องออกมาใส่มันถ่ายรูป
ใครงามก็ต้องอดเอาหน่อย
งาม
งามขอมากินได้แล้วเลย
นี่เขี้ยวจิ้มปลาครับนี่
เออเฮ็ดคบกันหูรูปๆแหละ
นี่
ขอมากินเข้าได้แล้ว งามตายมันเข้า ไอ้จุดพอ
สมัยนี้มันงาม
โอ้จะถามหาไม่งามเลย
แตกวันนั้นบินไปอุด ซ่อม
อืม
น่าได้ละ
ได้แล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาเบิดปากเลย
ใส่ทั้งสองคนเลย
ไม่ใช่นี่จะเอามาคุกกัน
มาตันนะเจ้ามันจะตันเหรอ พอปัจจัยใส่ฟันครับ นี่โอ้สวยกับเนี่ยป้าเฮ้ย นี่
แล้วก็มาเรื่อยๆเนี่ยพอจะเล่นเล่นเนี่ยใช่จะเล่นไหมก็เล่นเล่นเนี่ย
ฮะ
พอจะเล่นเล่นเนาะ
ไม่ต้องใส่ คงจะอยู่ได้สบายมาก ตัวนี้เป็นมันหลวมเลย ตัวนี้ถ้าหลวมก็ลวดเข้าน้อยหนึ่งเลย
อืมนี่โอ้สุดยอดป่ะ
กัดละเดี๋ยว แน่คือเจอลองกัดมาละ
คืออะไร
เดี๋ยวกัดได้ครับ ตัวเพ่เขียวเกาเพ่ ตัวนี้ ตัวนั้นไม่เพ่ ปลายนี่ เอามากัดเราทั้งหมดกัน ตัวนี้สูง
กัดยังมาเข้าอยู่ได้ใช่ยัง
ยังเดียวกันต้องไปแต่งเคี้ยวตัวนี้ เดี๋ยวนะกัดได้กันตัวนี้จนก่อน อ๋อ กัดได้กัดได้ เดี๋ยวกัดได้กันกัดได้กัน ตัวนี้จะบิดไปเกินเลยที่ อาปากกัน มันหมูนั่นมันสูงโม
ยิ้มเหรอมา ยิ้มเหรอ โอ้ยสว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 ย
ว่าไปเลย
เท่อะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมา โอ้
มันก็เดือดกระดกอย่าง
กูเดียนี่อันนี้นะอันนี้ว่างเนาะมีเขี้ยวเนาะ อันนี้มอสอ่ะอันนี้ โอ้สวยเลย
หมอนมันกัดกัดกัดอย่าง
เดี๋ยวกันมันแบบนี้มันต้องได้แต่งขนาดนักเลย เขี้ยวมันนั่น เขี้ยวเก้าเดี๋ยวนี้มันเขี้ยวมันแบบมีกู้เหมือนมันสดออกมาหมดมันสูงขึ้นมา ต้องได้แต่งหนักนักขนาดนั้น แน่กัดกันกัดกันกัดกัน ตรงตรงตรงกัดกัน
นะครับหมอมันมาจะต้องได้แต่งอยู่นะครับ
หมอยกแล้วมันขี่แป้งน้ำเมียนนะ
ฮะ
ขี่แล้วมันขี่แป้งไหน
เกี่ยวกัน กัดไปกัดเลย อาปากกัน เดี๋ยวกันแน่เดี๋ยวกันแน่ กัดเลย
กัดเป๊กอ่ะ
จำที่ข้างนี้ข้างเดียว กัดไปก่อนเอาละกัดไว้ ยังมีอยู่เนี่ยแต่งนี่หน่อยดีกว่า เนี่ยกัดให้กัน มันต้องจนเปียงมั้งครับ นี่กัดไปกันกัดไปกันอ้าปากอ้าปาก
ก่อน ครบเลย
เอาละ เจ็บกับบ่เจ็บก็ กัดไป เอาละกัด กัด เข้าต่อๆกันเนี่ย กัดไปกับเนี่ยกัดคอกันกัดไว้ กัดไว้กัน กัดซื่อๆกัดซื่อๆบ่ต้องเล่บ่ต้องเล่กลางเออนะเดี๋ยวบ่ต้องเงียนกลางบ่ต้องเงียนกลาง เนี่ย กัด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  กัดไว้กัดไว้ กัดไว้เดี๋ยวผมจะพอ
กัดดึงไว้อะ
ดึงไว้เออนะ ตั้งนี้ให้จะหนักหน่อยแหละ ตั้งนี้เบาแล้วแหละ ไม่สุดนะเดี๋ยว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  ต้องนั่นเลย เอากัดไว้ ตรงๆกัดตรงๆเนี่ยไม่ต้องเงียนกลางเออไม่ต้องสูงไม่ต้องนะเออไม่ต้องเงียนกลาง กัดไว้กัดไว้ กัดไว้กัดไว้ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นกัดไว้
เออนั่น เอาทดสอบ
มันฝืนนะหายากก็
นั่นเกี่ยวแค่หมู เออนี่คืออย่าง
แล้ว
พอดี
มันรู้ออกกะ
บารุดรุดมันก็อย่างเงี้ยมันไปแหมว่ามันจะบังคับเป็นคนใจนะ ฟื้นห่างง่ายกับแล้วดิอ๋อ
แล้วกะ
แล้วพอข้างนั่นเจ็บก่อน
อ่ะลองข้าง ได้ว่าเอาแคบหมูแต่นี่อ่ะ
แหมน้อยเกี้ยวมันจะจ้างเกี้ยวจ้างไว้ติ๊ก
อันนี้มันไม่อยู่เนาะครับเนาะอันนี้มันไม่อยู่เนาะ
เจ็บก่อน หมอกหู้ซึกซุกเกอร์ใบเนี่ย
พอจานนะกะ
นั่นน่ะมันใหม่อยู่ลิ้นอย่างเขาเงียบเขามาด้านเดียว
ได้แค่หมูสองข้างจางเหล้าไปแป่ง
เกี่ยวก่อนมัน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ฟื้นอาหารง่ายก่อน
นี่ติ้งได้กินให้รอดแล้วเว้ย ไม่เกี่ยวอ่ะ
มันมีเขี้ยว
แต่กลืนก็ลืมได้เกี่ยวจำบ่ได้จำคล้ายกว่าหมด เนาะ
ปืนอาหารง่ายเนาะ
หน่อไม้ก็กินได้นะ
โอ้จำรักกินน้ำไม้ได้กับมันมาทำเขี้ยวเนี่ย
อันนี้กินได้ละ
จะชื่อข้าวต้มเขาจะขายข้าวต้มกาเนาะกินต้มมันง่ายเนี่ยเขาไม่ได้เคี่ยวเลยเนี่ย
แถมน้อยกับเคี่ยวมันเข้ากันไปมันก็ซ้ำง่ายซ้ำม่วนติ๊กๆอ่ะ
แล้วเขามาทอดได้ก็ใส่ไปจ้างอ่ะ
อ้าวมันยังมาจ้างนะฮะถอดให้ก่อนจ้ะ
มาฮัดนานไปจ้างเนี่ยเหรอป้าไปจ้างเนี่ยถอดมาก็ต้องมา
เดี๋ยวตั้งลุ่ม ลอง ถอดบนง่าย
มันเมา
น้องถอดถอดกลับไปเอาที่ไหนอ่ะ
เอาลองถอดอ่ะลองถอดอ่ะถอดบนมันง่ายถอดเลย
ถอดก่อน
มันทอด
ถอดมาถอดมาได้มันจานก็ได้เปิดบอกให้ว่า
บ่ได้เนี่ยมันหมอของข้าวมันว่าบ่ต้องทอดอีกอ่ะ
อย่างมันไม่ได้ยากถอดนี่มันไม่ได้ยาก
แล้วป้าจะทำความสะอาดจะได้ออกมาถอดอ่ะเอาออกมาทำความ
เอาเข้ามาได้มันยากอ่ะ
ก็กลัวมันลุก
สะอาดกะ
บรู้มันไม่ได้รู้ผมบอกไหมเอาถอดออกไหมกล้องนี่
เออ
ตั้งไหนฮะผมมีลวดไหนฮะเดี๋ยวแน่นขนาดนี้เลยเหรอ นี่แจ็คออกมาหน่อยหนึ่ง อ่ะต้องเจ๊ยากขอนี่ ถ้ามันรวมกับเอาอยู่นี่เห็นหน่อย นี่น่ะแปรงขัดดีๆมันจะไม่อย่างนี้ตลอด แปรงขัดดีๆ เนี่ย
แล้วมันน้อยก็ใส่นี่เดี๋ยวกับน้อยหมด
มันใส่ไอ้น้อยมันใส่น้อยมันเป็นสองชุดละมันใส่มัดละเมิดละเมิดละ
ป้าต้องหัดถอดทุกอย่าง
ต้องถอดต้อง
โอ้มันหาบ้านเรา
ถอด
ฮะไปหัดบ้านแล้วไปถามไปผมก็จะมอนะ
อ่ะ ยัดหันเข้าไปมันจะมีคุยเคี้ยวนี่ซี่นี่เข้าไปซุบเข้าไปให้กับเตะเข้าเหี่ยนั้นน่ะ
บอกก่อน ป้าต้องถามหมอนี่ถ้ามาจ้าง
นั่นน่ะถูกอ่ะ
ลวดนี่มันเกิดก่อนละ
บอกเกิก ถ้าบอกมีลวดท่านก็บอยู่ เอาเข้าดิเข้าดิ เตะเข้าไว้เข้าละกันเดี๋ยวผมพอกัน เขาก็เตะที่คิ้วของไป เข้าละนี่เข้าละ
น่ะไปถึงบ้านเลยถามไผผมไปจ้างเนี่ยเหรอ ป้าต้องแยกให้จ้างกะ
ทั้งหลุมเนี่ยอีกหน่อยหนึ่งก็มาเป็นหยังแป้ง แล้วก็ฮัดถอดเลยนะ ตั้งหลุมแป้งล็อกแรกล็อกแรกมันนึกออกถอดมันจะยากเอาเข้ามาได้มันยากอ่ะ ทุกอย่าง <laughs> ทีนี้
แล้วมันน้อยยังเอา2,000ถูกๆอันนี้เอา2,500
2,500มันไปเดี๋ยวนี้ผมกู้5,000นี่ยังได้แถมทั้งหลุมนี่
ว่าเลย
ได้แถมทั้งหลุมซ้ำนี่ถ้ามันได้กี่ปี
ครับจ่ายตังค์คือปัจจัยนะครับ 2,500ครับวันนี้ครับ
ได้เดี๋ยวจะถอดออกให้ออกก่อน จะถอดออกให้ออกก่อน
ปัจจัยเรียบร้อยยิ้มยิ้มไม่พอยิ้มพอ นี่กาสุดยอดนี่โดครับผมครับครับ
ครับ
ไป ไปแล้วปัจจัยเนาะ
ต้องอะไร
ขอบคุณหลายๆนะหมอเนอะ
เติมน้ำยาละ
นี่ครับมาส่งปัจจัยครับวันนี้ครับ
หมอ ขอบคุณนักๆเนอะ
ฮะ
ทำฟันนะครับ
น่าจะเปลี่ยนใหม่ละ
นี่ครับยิ้มกันป้าพอละหอมกำเจออ่ะเมื่อกี้มันมืด พอแค่กำ <laughs> ไปครับ